2 ชั่วโมงเต็มๆระหว่างที่ผมแถลงข่าวนะครับห้ามกินน้ำเด็ดขาดครับ2 ชั่วโมง ไม่พอนะครับก่อนขึ้นเวทีอ่ะไปแอบซื้อแคบหมูไว้ห่อหนึ่ง ยื่นไปแกโต้แกโต้ก็งงๆคือเด็กอ่ะ คือยื่นมาขนาดหิวน้ำอยู่แล้วแคบหมูมาโอ้โหป้าป้าให้ใจดีกับ หิวน้ำขึ้นบนเวทีปุ๊บยื่นกล่องมา ป้าป้าเอาอีกกล่องหนึ่ง คือตอนนั้นนะถ่ายรูปนะถ้ากล่องเดียวบางทีเอาไม่อยู่จริงๆนะผมก็ไม่รู้แล้วมันยาวเพราะสมมติช่องนี้ถ่ายก่อนหนังสือพิมพ์อันนี้ถ่ายก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวหนังสือพิมพ์อันนี้ก็ขอถ่ายที่หลังช่องนี้ก็ถ่ายอีกทีนึงคือเคโต้อยู่ในภาพที่ดูตลอดเวลาคุณเข้าไปใน Google ดูนะรูปนั้นนะผมเคยเปิดมาดูนะเคโต้ดูกล่องสีเขียวนะหน้าตาแบบประเภทยังไม่ได้กินน้ำมา3 วัน 3 คืนแล้วฮะ คือดูอยู่นั่นนะครับ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับสต็อกที่ไม่มีการสั่งของแล้วครับผ่านไปอีก ไม่กี่วันนะ10 กว่าวัน20 วันนะครับสต็อก200 กว่าล้านหมดเกลี้ยงนะครับ คนเรานะ อันนี้สอนอะไรแล้วฮะ คนเราถ้าพอใจถูกใจเข้าใจชอบใจอะไรก็ได้ยังไงก็ได้โอ้โหกูจะกินของมึงให้เต็มที่เลย ถ้าคนเราเกิดระแวงไม่พอใจไม่ถูกใจไม่ชอบขี้หน้านะกูไม่กินแล้วกูจะคืนด้วย แล้วสีอะไรก็คุยไม่รู้เรื่องแต่คิวกินมันยังจะโทษมึงเลย พอเขารู้สึกว่าโอ้เรารับผิดชอบนะ เรากล้าที่จะนะลงทุนนะร้อยผลผมบอกอาจจะมันได้ผลตรงไหนผมไม่รู้นะผมทำหลายอย่างเผื่อไว้ก่อนนะ เคยลูกผมมาผมยังให้กินเลย มันแป๊บหนึ่งจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากนั้นพบธุรกิจผมก็ดีขึ้นตลอดเวลาเลยครับ เอาละพูดถึงกฎเกลือแล้วก็ บางทีเราพูดถึง วิกฤตคือโอกาส มีตัวอย่างจริงๆของคนอื่นไหมที่จะยกให้ฟังมีครับมีบ้านเรือรีสอร์ทอันหนึ่งอยู่ที่ปรานบุรี ตรงข้ามกับโรงแรมวิลล่ามาล็อก ของผมนะครับ คือผมมีโรงแรมวิลล่ามาล็อกอยู่ที่ปรานบุรีเลยจากหัวหินไปประมาณครึ่งชั่วโมงโรงแรมผมอะอยู่ติดชายหาด ตรงข้ามแล้วก็มีถนนอยู่ข้างหลังพอข้ามถนนมาไม่ติดทะเลแล้ว นะครับจะมีบ้านเรือรีสอร์ทหลังบ้านเรือรีสอร์ทเนี่ยมีโรงแรมอาลีบาบาก็เป็นโรงแรมของผม โรงแรมอันนี้เป็น3 ดาวเคยแบบว่าเจ้านายมาพักวิลล่ามาล็อกแล้วลูกน้องก็ไปพัก อาลีบาบานะครับ แล้วก็เด็กวัยรุ่นนะก็ชอบไปพักอาลีบาบาเพราะ 2,000 กว่าบาทแล้วก็มาเนียนๆมาถ่ายรูปวิลล่ามาล็อก แล้วกลับไปก็ฉันไปเที่ยววิลล่ามาล็อกมาสวยมากมีรูปครบถ้วนแต่เขาจะไม่ถ่ายอาลีบาบาเด็ดขาด มี3โรงแรมติดการเทียนชัดเจน ลุงคนหนึ่งเป็นชาวทะเลอย่าทำโรงแรมนะครับก็แก่ๆคนหนึ่งไม่รู้เรื่องโรงแรมเลยมีที่เป็นของตัวเองก็กู้แบงก์มา5 ล้านทำโรงแรมมา9ห้อง เปิดมาใหม่ๆเนี่ยก็เสาร์อาทิตย์ก็มีคนพัก แต่รายได้เขาไม่พอใจดอกเบี้ยกับเงินต้นเขาเริ่มแย่แล้วบริการก็ไม่ดีนะโรงแรมก็ไม่สวยชื่อบ้านเรือรีสอร์ทไม่มีส่วนไหนเป็นใบเรือแม้แต่ตรงไหนปูไม่รู้ว่ามันมาชื่อบ้านเรือตรงไหนฮะ ถามว่าลุงชื่อบ้านเรือมาจากไหนก็เคยเป็นชาวเรือชาวนั้นนะแล้วปลูกอะไรไหมฮะเคยแทนที่จะปลูกต้นไม้ลีลาวดีก็ปลูกมะม่วง ถามลุงว่าโรงแรมลุงทำไมปลูกมะม่วงครับถ้ามันไม่มีลูกค้าเราก็มีมะม่วงกิน วันเสาร์อาทิตย์เต็มทุกโรงแรมแถวปรานบุรีไม่ว่าคุณจะเป็นโรงแรมเล็กโรงแรมใหญ่ส่วนใหญ่เต็ม อาลีบาบาก็เต็มวิลล่ามาล็อกก็เต็มบ้านเรือรีสอร์ทก็เต็ม ลุงก็มีปัญหาแล้ว อยู่ดีๆเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งไปคุยกับลุงเนี่ยลุงเนี่ยถ้าเขารู้ปัญหาของลุงว่าเขาว่าเป็นหนี้ตอนนี้เขาลำบากแล้วล่ะเขาใช้หนี้ไม่ทันแล้วจะเป็น NPL แล้วถึงแม้จะมีลูกค้าเสาร์อาทิตย์เขาก็ไปทำ forward mail อันหนึ่ง ไม่รู้ทำอะไรไม่รู้นะ forward mail พวกเราเคยได้รับมั้งไหม forward mail จากนั้นปุ๊บ ขึ้น มหาชน ก็จะมาช่วยลุงถ้าคุณอยากไปช่วยลุงวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้เพราะมันเต็มครับ ก็ทุกจันทร์ถึงอังคารจะมีคุณไปพักผมก็ไม่รู้หรอกผมก็ไปโรงแรมมั่งเพราะช่วงนั้นโรงแรมเสร็จแล้วแต่ว่าลุงเก็บงานผมก็ไปวันธรรมดาพอเจอเอ๊ะทำไมโรงแรมฝั่งตรงข้ามมันคนเต็มไม่หมดเลยถามเต็มทุกวันเลยลุงจองตอนนี้อีก2 เดือนถึงได้ห้องนะครับ เต็ม2 เดือนเลย วันธรรมดานะไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ ผมก็ไปถามคนที่พักน้องน้อง น้องมาพักเหรอครับรู้จักโรงแรมนี้ได้อ๋อครับมีเพื่อนมาพักนะครับเขาแนะนำมาครับแล้วทำไมติดใจตรงไหนอ๋อก็อย่ามาช่วยลุงครับทำไมต้องมาช่วยลุงอ๋อลุงเป็นหนี้อย่างโน้นอย่างนี้นะครับแล้วน้องมากี่ครั้งครั้งแรกครับแต่อาทิตย์หน้าจะพาเพื่อนมาอีกคันหนึ่งเลยครับคือจะเช่ารถตู้พามาอีก10 คนนะครับ มาทำไมครับมาช่วยลุงครับ ช่วยทุกวันเลย มาทุกคนถามนะน้องมาทำไมน้องทำไมรู้จักโรงแรมนี้คือทุกคนรู้จัก forward mail แล้วทำไมประทับใจตรงไหนครับเคยโรงแรมของลุงขอโทษนะนี่ผมโฆษณาให้ฟรีๆนะแล้วโฆษณาด้วยว่าโรงแรมนี้นะน้ำร้อนมันไม่ร้อนนะครับ น้ำก็ไม่ไหล บางคนไปถึงปุ๊บต้องไปช่วยลุงปูเตียงเองครับ แล้วคุณประทับใจตรงไหนไม่ประทับใจตรงไหนเลยประทับใจที่ลุงอ่ะซื่อๆนะฮะก็ทำธุรกิจไม่เป็นอย่าช่วยลุง มีผู้ชายคนหนึ่งไปพาลุงไปรีไฟแนนซ์เพราะก็ทำงานแบงก์ไปรีไฟแนนซ์ให้ดอกเบี้ยถูกกว่าเดิมอีก แล้วก็ช่วยลุงมาอย่างเนี้ยหลายเดือนมาถึงวันนี้ก็ยังช่วยอยู่นะครับ ผมเคยถามน้องว่าน้องครับ ผมมีโรงแรมอยู่ตรงข้ามชื่อวีร่ามาแล้วผมลงทุนไป500 ล้านครับ น้องคิดจะช่วยผมบ้างไหมครับ น้อง ไม่คิดจะช่วยผมบ้างเลยครับผมก็มีปัญหานะลุงจะหมดหนี้แล้วผมยังเป็นหนี้อยู่นะครับลุง ก็จะหมดแล้วลุงก็ตอนนี้รับทรัพย์โทรศัพท์ไม่กล้ารับไม่มีแต่คุณจะโทรมาจองห้องนะครับ ธุรกิจอะอย่าหาเหตุผลนะครับ ความสำเร็จมาได้หลายวิธี เปิดตัวแบบดังๆเมินๆงงๆเหมือนลงข้ามอะตรงข้ามเราอะ สยามพารากอนก็มีคนเข้าแถวเต้ไม่หมดเลยเห็นทุกวันฮะ งงๆฮะผมไปถาม ไปถามมาน้อง เข้าแถวซื้ออะไรก็ไม่รู้ครับ ก็เห็นเขาเข้าแถวกูก็เข้าแถวเหมือนกัน เวลามันจะมานะมันบอกไม่ถูกอ่ะทุกคนอ่ะทำไมมันคนเยอะวะกูก็เข้าไว้ก่อนนะกลัวจะเสียสิทธิ์ ผมเคยเจอเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวนะผมเคยเจอในชลบุรีนะสมัยก่อนมีห้างเขาทำโปรโมชั่นลานโปรโมชั่นตรงกลางนะครับ แล้วก็หมอมีแม่บ้านเนี่ยมาซื้อของอันนี้ผมเคยถามว่ามัน10-20 กว่าปีแล้วผมเคยถามมาแล้วว่าเป็นบทเรียนสำคัญหนึ่งเลยคือผมเห็นแม่บ้านเข้าไปแย่งซื้อของแบบโปรโมชั่นครึ่งราคานะครับ เป็นกระดาษทิชชู่นะครับโอ้แย่งกันซื้อของ ได้คนละ2 แพ็คนะครับแย่งเข้าแถวแย่งซื้อเสร็จออกมาเหนื่อยมากเคยผมมีร้าน ในห้างโอเชียนตรงข้ามผมขายน้ำนะครับแย่งออกมาเข้ามาซื้อน้ำ อัดลมผมถ้วยหนึ่ง25 บาทครับ แล้วก็บอกว่าพี่ซื้อไอ้นี่กระดาษทิชชู่เนี่ย2 แพ็คราคาประหยัดไปเท่าไหร่ไม่รู้ครับ แต่เข้าแถวนานมากนะแล้วก็มาเหนื่อยมากมากินน้ำผมถ้วยหนึ่งไอ้ที่บอกประหยัด20 บาทหมดแล้วนะครับไอ้น้ำมัน25 บาทแต่ไม่รู้อ่ะ มันก็งงๆฮะผมก็เลยบอกว่า อันนี้มันเป็นส่วนเหมือนกับอะไรนะไหมเขาผมเรียกเป็นจ่าฝูงปลานะครับ เราเคยเห็นในหนัง Discovery ไหมครับมันมีปลาตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองติดนะมาเกาะกลุ่มแล้วก็มันจะมาเป็นเต็มไปหมดเลยเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนตัวเป็นล้านตัวรวมกันแล้วปลาตัวแรกอยู่ดีๆไม่รู้อะไรมนอะไรเรียกเขาเขาก็เลี้ยวขวา ปลาล้านตัวเลี้ยวขวาไปหมดเลย ตรงนู้นมีกระชังอยู่ครับปุ๊บเข้ามา ปลากระป๋องที่เรากินนะครับ ปลาตัวนั้น มันไปรับใต้โต๊ะมาเหรอ มันรู้เลย จะพาเพื่อนไปตายครับ ไม่รู้นะครับ ไม่มีเหตุผลอย่าไปหาทำไมนะบางทีก็ไม่มีเหตุผลนะครับ มันเป็นจ่าฝูงปลาเราเป็นนักธุรกิจบางทีนะเรากล้าเป็นผู้นำบางทีเราก็ได้การที่วิ่งไปนี้บางทีเข้ากระชัง บางทีก็วิ่งไปอาจจะเจออาหารของปลาซึ่งไปพบคนที่ไปได้กินหมดเลยที่ไม่ได้ไปกับเขาไม่ได้กินหรือไปไทยๆไม่ได้กินได้แค่ครึ่งเดียวเพราะอาหารมีจำกัด50ตัวแรกหรือ500,000ตัวแรกได้อีก1 ล้านตัวข้างหลังไม่ได้ เป็นนักธุรกิจต้องเป็นผู้นำครับไปก่อนนะครับบางทีเราได้คนหนึ่งก็ไม่ได้แต่ถ้าตายนะคุณไปที่หลังก็ตายเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเราไปก่อนอย่างน้อยถึงแม้เราตายนะครับเห็นไหมผมยังพูดถึงผมก็จำ Discovery ปลาตัวนั้นหน้าตาไม่รู้มันชื่ออะไรก็ถามมันไม่ทันฮะถ้ามีชื่อผมจะทำประติมากรรมให้เขา คือเขาเป็นคนพาปลาทั้งหมดไปกระชังนะฮะ ก็ต้องยกมือให้เขาแล้วเขากล้าหาญมากใช่ไหมอย่างน้อยผมก็จำหน้าตามันนะถึงไม่คล้ายๆนะผมก็รู้สึกประทับใจในการที่เขาตัดสินใจที่จะไปไม่เป็นไรหรอกครับชีวิตของเราไม่มีกันว่าผู้นำต้องพาไปความเจริญเท่านั้นไปเจอปัญหาก็ได้เจออะไรก็ได้ก็เป็นเรื่องของ ธรรมดามันไม่ต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับเอาละครับผมก็ พูดถึง การแก้ปัญหาก็คือเรียกว่าวิกฤตเป็นโอกาสตอนนี้ผมอยากเปลี่ยนเป็น แกเรียกว่าพลิกเก้าอี้ให้เป็นโอกาสนะครับ ก็เชิญเปิดไฟให้สว่างนะครับ ที่นั่งของเรานะครับไม่น่าจะไม่ใช่เบาะนะครับที่พิงเนี่ยจะมีสติกเกอร์อยู่นะครับที่พิงเป็นผ้าเนี่ยลอง ล้วงดูนะครับมีสติกเกอร์ติดอยู่ข้างหลังของเรา มีไหมครับ มีนะครับ ใครได้สีม่วงยกมือขึ้นครับ สีม่วง สีเงิน น้อยโอ้โหสีเงินเยอะสีทองน้อยสุดสีทองมีไหมครับ สีทองโอ้น้อยมากไม่กี่คน มีใครไม่ได้สติ๊กเกอร์ไหมครับไม่มีใครเป็นผู้โชคร้ายไม่ได้สติ๊กเกอร์ไหมครับ มีไหมครับ อ๋อมีหลายคนเลย นะครับมีไหมครับมีไหมฮะไม่ได้สติ๊กเกอร์ มีไหมครับ มีไหมครับ เอาละครับผมเลือกคนหนึ่งนะครับคุณเป็นผู้โชคร้ายก็ลองขึ้นมา เอาละน้องผู้หญิงคนนี้แล้วกันนะฮะไหนๆก็ขึ้นมาร้องเพลงหน่อยครับเป็นผู้โชคร้ายนะครับคุณไม่ได้สติ๊กเกอร์ทำบาปอะไรไว้เชิญครับเชิญขึ้นมาครับเชิญขึ้นมาครับ ครับผมไม่รู้นะครับก็เรียกคนหนึ่งเพราะว่าก็หลายคนที่ไม่ได้สติ๊กเกอร์ครับก็เชิญครับเชิญครับเชิญครับขึ้นมานะระวังนะครับ ไม่ได้สติ๊กเกอร์นะครับเชิญเชิญ น้องชื่ออะไรครับ
พี่ค่ะ
ทำงานอะไรครับ
อยู่บริษัทเวสคอนค่ะ
วันนี้ออกจากบ้านเข้าซ้ายหรือเข้าขวาครับ
ขวาค่ะ
แสดงว่าวันหลังออกจากบ้านให้เข้าซ้ายนะครับทำบุญบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะบ่อย
บ่อยฮะทำบุญบ่อยเกินไปนะครับ คุณไม่ได้สติ๊กเกอร์ผมจะให้สติ๊กเกอร์คนครับเชิญ เนี่ยใครเขาได้ใบเดียวคุณไม่ได้คุณได้5 ใบเลยเอาไหมฮะ5 ใบครับโอเคนะฮะ อย่าเพิ่งไปครับ มีเงิน250 บาทนะครับ ผมให้คุณเลือกระหว่างเงิน250 บาทกับตุ๊กตาออมสินออมกับตันตุ๊กตาที่เราเห็นอยู่ข้างนอกนะครับแต่ตัวนี้ผมเซ็นชื่อไว้ด้วย ให้คุณเลือกระหว่าง250กับตุ๊กตาอยากได้อะไรครับ
ตุ๊กตาค่ะ
ถ้าผมเพิ่มเป็น500
เงินค่ะ
แน่ใจหรือเปล่าครับให้คุณเปลี่ยนใจได้ครั้งเดียวเป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับระหว่าง500กับตุ๊กตาตัวหนึ่งพร้อมลายเซ็นคุณอยากได้อะไรครับ
ตุ๊กตาพร้อมเงินค่ะ
เลือกได้อย่างเดียวครับ
ตุ๊กตาค่ะ
ไม่เปลี่ยนใจนะครับตุ๊กตาไปซื้อข้างนอก350เองนะครับ ให้เงิน500กับตุ๊กตา
ตุ๊กตาจากคุณตันค่ะ
แน่ใจนะครับโอเคอย่างนั้นผมให้ตุ๊กตาคุณนะครับเอาตุ๊กตามาให้แล้วกันนะ เมื่อกี้ไหนจะเอาเงินอ่ะ ไม่ให้เขาดูไม่ให้เขาดู เกือบแล้วล่ะนี่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะเมื่อกี้ผมให้ตังค์คุณไปแล้ว500เอาไหมครับ โอเคนะครับในนี้มีเงินเต็มไปหมดเลยฮะ แล้วก่อนกลับคุณก็ติดต่อพนักงานนะครับทีมงานว่าจะส่งคุณจะมารับหรือจะส่งไปเองก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ เอาขึ้นรถได้เลยโอเคตุ๊กตาเป็นของคุณครับ โชคดีนะครับ ครับ ชีวิต คุณเราเป็นอย่างนี้นะครับ มันไม่มีกติกานะว่าเราเป็นคนโชคดีเราเป็นคนโชคไม่ดีบางทีโชคดีก็กลายเป็นโชคไม่ดีบางทีโชคไม่ดีก็กลายเป็นโชคดีเมื่อกี้โชคดีอยู่แล้วเกือบจะโชคไม่ดีพอดีผมเห็นผู้หญิงนะครับก็เลยให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งเชื่อไหมว่ารอบแรกเป็นไงไหมรอบแรกขึ้นมาเลยนะครับได้ตุ๊กตาไม่เอาทั้งตุ๊กตาเอาไม่ต้องเอาเงินทั้งหมดเอาไปบริจาคครับแล้วก็กำลังจะลงเห็นตุ๊กตาขึ้นมาว่าขอเปลี่ยนใจได้ไหมคะ ยอมเพิ่มเงินแต่ขอตุ๊กตาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้ก็เคยไม่ได้ไม่ใช่ไม่อยากให้ตุ๊กตานะครับเขาบอกว่าให้บริจาคผมไม่ต้องบริจาคก็ได้แต่ผมให้อยากให้ทุกๆคนได้บทเรียนด้วยว่าบางครั้งการตัดสินใจของเรากลับมาเปลี่ยนใจใหม่อีกรอบหนึ่งไม่ได้แล้วคนที่อยู่กับเราดีๆเราเลิกเขาไปแล้วเขามีแฟนใหม่แล้วไม่เอาเขาผมกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมครับขอเขามีใหม่แล้วนะครับ ใช่ไหมให้เขาไปแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้ไม่งั้นการตัดสินใจของเราไม่ได้มีบอกว่าจะต้องโชคร้ายความโชคร้ายก็กลายเป็นโชคดีโชคดีก็เป็นโชคร้ายโอกาสก็เป็นวิกฤตก็เหมือนกับผมงานเดี่ยวเนี่ยตอนแรกคิดว่าโอกาสตอนนี้ก็กลายเป็นวิกฤตผมทุกวันเลยฮะ ปัญหาทุกวันผมก็มีวิกฤตเต็มไปหมดนะครับ ก็พูดถึงตุ๊กตาแล้วผมก็อยากจะบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นผลงานของอุดมแต้มพานิชกับทีมงานที่เชียงใหม่พอดีผม ลาออกจากโออิชิแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งโออิชิมา11 ปีพอถึงวันหนึ่งจำเป็นต้องออกแล้วนะครับก็ขายหุ้นให้เขาไปแล้วความเป็นเจ้าของก็คุณเป็นเจ้าของไปแล้วแล้วผมก็ต้องทำงานให้เขา5 ปีเต็มๆแล้วครับผมก็อยากมาทำธุรกิจของผม ก็ลาออกก็อยากจะมีของขวัญให้กับพนักงานชิ้นหนึ่งนะให้เงินมันก็ใช้หมดอีก ให้ของขวัญอะไรที่มันไม่มีความหมายก็ได้รับแล้วบางทีก็ทิ้งไปนะครับผมอยากทำของชิ้นหนึ่งให้กับพนักงานที่มีความหมายนะครับก็เลยปรึกษากันแล้วก็ได้กันมากระปุกออมสินชื่อออมกัปตันนะครับ ความหมายของออมกัปตันเนี่ยไม่ได้เป็นออมสินธรรมดาที่ผมตั้งใจจะให้ออมเงินนะครับนอกจากออมเงินแล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกพนักงานว่า คือเราหยอดเงินเข้าไปในออมสินเนี่ยเรารู้สึกสบายใจเราอุ่นใจนะมันเป็นความสุขที่มีถาวรเวลาเราทุบออมสินมาใช้เนี่ย